สวัสดีครับผู้ชม วันนี้นะครับภารกิจช่วยลูกนกนะครับ โดนมดแดงกัดฮะไม่รู้ว่า มันมาจากไหนนะครับ เสียงมันดังกรุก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 ผมก็เลยหันมามองดูนะครับ ว่าเห็นลูกนก นี่ครับกำลังโดนมดแดงกัดนะครับ เดี๋ยวเรา ช่วยมันดีกว่านะครับ เอาไปให้พ่อแม่มันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่มัน อยู่ที่ไหนนะฮะ จับมาแล้วนะครับ โดนมดกัดนะครับหลายตัว แม่มันมาเรียกแล้วนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเอามดแดงออกก่อนนะครับ ครับ มดแดงกัดหลายตัวเลยนะครับ ครับ ไม่รู้ว่ารัง เขาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ทำไมเขาถึง ปล่อยให้ลูกมาเพ่นพ่านอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ครับ เจ้านกน้อยนะ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ โดนมดแดงรุมนะครับ ก็ คาดว่าเขายังไม่ลืมตานะฮะเดี๋ยว หาที่ให้เขาก่อน ต้นนี้ก็มีแต่มดแดงนะครับ ดูว่า เขาจะไปอยู่ตรงไหนได้นะฮะ ว่า แม่กับพ่อเขา พาไปบินนะฮะ เสียงแม่ก็ร้องพ่อก็ร้องครับ อันนี้ลองไว้นี่ฮะ ในสแลนนี้นะครับ ให้พ่อกับแม่เขาตามหาเอานะครับ